รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอุ่นใจใกล้คุณหมอนะครับ รายการที่จะนำเสิร์ฟสาระความรู้ทางการแพทย์และการออกกำลังกาย ให้ฟังกันง่ายๆ สบายๆ เหมือนเราสองพ่อลูกไปนั่งกันอยู่กลางบ้านคุณเลยครับ และตอนนี้มาโดยพร้อมเพรียงกันแล้วครับ กับวิทยากรประจำรายการของเรา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ปัญญา ไข่มุกครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับ วันนี้จะเริ่มด้วยเรื่องอะไรครับ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโรคข้อชนิดหนึ่งครับคุณพ่อครับ ที่มีชื่อว่ารูมาตอยด์ครับ
อ๋อรูมาตอยด์ก็เป็นโรคที่ในกลุ่มโรคข้อที่พบได้บ่อย
ครับ
อันหนึ่งนะครับนะในเมืองไทยก็พบได้มากทีเดียวส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสุภาพสตรี
ครับ
ที่จะเป็นโรคนี้
เป็นได้มากกว่าผู้ชายเหรอครับ
มากกว่า 2-3 เท่า
โอ้
ก็แสดงว่าถ้าเป็นผู้ชายพบรูมาตอยด์น้อยกว่า แต่เราก็อย่าไปชะล่าใจเพราะถ้าเป็นในผู้ชายอาการมักจะแรงกว่าผู้หญิง
สามารถจะเป็นได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วช่วงอายุเกี่ยวข้องไหมครับคุณพ่อกับการจะเกิดโรคข้อรูมาตอยด์นี้ขึ้น
ก็เป็นอายุกลางๆ 30-50 ปีซึ่งเป็นช่วงที่กำลัง ขยันขันแข็งกำลังตั้งเนื้อตั้งตัวการปวดโรคข้อรูมาตอยด์นี่มักจะพบในสุภาพสตรีอย่างที่เรากล่าวแล้วนะนอกจากนั้นมีบางคนถ้าเป็นอายุน้อยๆ
ครับ
เริ่มเป็นสตาร์ตอนอายุน้อยๆเนี่ยก็จะเป็นไปยาวนาน
โอ้ อันนี้ก็เกิดปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
ถ้าเป็นเยอะในกรณีที่โรคมันเป็นเยอะนะ
ครับ
อาการปวดข้อต่างๆข้อจะมีการบิดเบี้ยวไปซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่ทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับนะเรื่องของปวดเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ข้อรูมาตอยด์มักจะมีการทำลายของเยื่อบุในข้อ
ครับ ครับ
จนกระทั่งข้อมันมีการบิดเบี้ยวไป
โอ้ทำลายไปยันโครงสร้างกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการอยู่กับโรคนี้นานๆก็ไม่ส่งผลดีอะไรใช่ไหมครับต้องมีการรักษาอย่างถูกต้องด้วยเมื่อสักครู่นี้คุณพ่อบอกไปแล้วว่าผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชาย
ใช่ ถูกต้อง ครับ
2-3 เท่าเลยทีเดียวและคราวนี้เชื้อชาติล่ะครับคุณพ่อเกี่ยวข้องไหมครับเป็นคนเอเชียเป็นฝรั่งอย่างนี้
ก็ ถ้าเป็นพวกเชื้อชาติทางด้านฝรั่ง มักก็จากประสบการณ์พ่อเพราะว่ามันอาการจะรุนแรงกว่า พวกเอเชียนี่ก็มีได้พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าอาการมักจะไม่ค่อยรุนแรง
ครับ
แค่มากระปวดข้อมีการผิดรูปไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าในต่างประเทศนี่บางทีนิ้วมือต่างๆเนี่ยบิดเบี้ยวไปจนกระทั่งช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ครับ
จะกินจะอาบน้ำอะไรนี่ทำให้ตัวเองไม่ค่อยได้
โอ้จับช้อน
ก็เป็นปัญหาใช่ครับ
ก็จะมีปัญหาเลย คราวนี้ครับคุณพ่อครับก็ต้องมาพูดกันที่จุดเกิดเหตุละจุดเกิดเหตุการเกิดของโรคข้อรูมาตอยด์เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับ รูมาตอยด์ก็เป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนึ่ง
ครับ
บังเอิญว่า มันไม่ได้ไปแพ้สารนอกตัว
ครับ
ภูมิแพ้ในร่างกายเนี่ยกลับมาวกกลับมามองว่าเซลล์ของตัวเอง เช่นเซลล์เยื่อบุในข้อเล็กๆของตัวเองเนี่ย
ครับ
เป็นศัตรู
อืม
แล้วก็เอายึดข้อนะเป็นสนามรบเลยรบกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะมองเป็นศัตรูเพราะนี่เป็นเซลล์ของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
แต่ภูมิคุ้มกันมันเกิดบกพร่องขึ้นผิดปกติขึ้นก็เลยทำให้มาสู้กับเซลล์ของตัวเอง
ทำงานผิดพลาดนะพูดง่ายๆนะครับ
ใช่เพี้ยนไปก็เลยทำให้มีการปัญหาเกิดขึ้นที่ข้อต่อของตัวเอง
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วพบว่ากรูมาตอยเนี่ยครับนะมันจะเป็นในข้อที่ไม่ใช่รับน้ำหนัก ข้อเล็กๆที่ใช้หยิบใช้จับใช้ทำงานละเอียดละเอียด
ข้อนิ้วอย่างนี้เป็นได้ไหมครับ
ก็เป็นข้อหลักของมันเลยแหละ
อ๋อ
นะ ข้อหลักของมันก็คือพวกรูมาตอยนะ รูปร่างข้อก็มักจะเป็นลักษณะแบบลูกรักบี้ เป็นโป่งออกมาแล้วก็สอบเข้าคล้ายๆลูกรักบี้เลย
ครับแล้วอาการของเขาล่ะครับคุณพ่อครับมันจะเกิดอาการปวดมากน้อยแค่ไหนครับเวลาเกิดโรคนี้ขึ้น
ปวดไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าข้อมักจะบวมอย่างที่พูดถึงหยิบจับอะไรไม่ค่อยได้ แต่ยิ่งมีอาการ ตึงข้อต่อนิ้วเนี่ยพวกนี้ต่างข้อเล็กๆเนี่ยตอนเช้าๆ เราเรียกว่าเป็น morning stiffness
Morning แปลว่าตอนเช้า stiffness แปลว่าความแข็งแข็ง
ครับก็ข้อฝืดตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาชั่วโมงแรกๆของการหลังจากตื่นเนี่ยข้อมันจะฝืดลง
ครับ ส่วนมากแล้วครับคุณพ่อครับคนเรานะตั้งแต่เด็กเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าเราเนี่ยเป็นโรคข้ออย่างนี้หรือเปล่า
รูมาตอยก็เป็นข้อที่เป็นโรคข้อที่มันสามารถจะตรวจได้ครับจากการตรวจร่างกายจากประวัตินะรวมทั้งมีการเช็คทางด้านของระบบผลเลือดต่างๆก็ตรวจได้
สามารถตรวจได้ด้วย ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาต่อกับข้อรูมาตอยในเบรกที่2กันครับ
อุ่นใจใกล้คุณหมอ เมื่อคุณหมอคุยเรื่องสุขภาพกับลูกชาย